ให้ออกเพื่อนบ้าน เฮาก็เหมารวมไปใส่นำรัฐบาลไทยนำมันสิเข้ากันกับเลขไอ้ทองบ่ ขอ7งวดติด
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เป่าเที่ยเดียวได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะปู่เนาะ
7 งวดเลยเหรอครับปู่
ครับผม เอาขอ7งวดติด
7 งวดติด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกครูบาอาจารย์ผู้เป็นปรมาจารย์ พระอิศวรผู้เป็นครูบาอาจารย์หลวงปู่ฤาษีทุกรูปพระองค์และพระมหาเถรผู้เป็นครูบาอาจารย์ทุกรูปพระองค์ได้เอ่ยนามก็ดีบ่ได้เอ่ยนามก็ดี อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็สิขอโชคลาภวาสนาให้ FC เพิ่น กับโยมคุณนายเพิ่นมา เพิ่นมาขอโชค ขอเลขตำลาว ก็ขอให้ออกขอให้ได้ ก็ให้ไปใส่เลข รัฐบาลไทยหรือลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้ ให้ได้3โต6โต2โต3โต6โต2โตก็ดีสาธุ
สาธุ
สาธุ
ปริตวานะเมตังสเมตาปทันตาวิจิตกิตังปริตังปนันโต สักเคกเมตรูเปสิริกิรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมทรุวะคหเนเคหวตุมิเกเต พมมัตตยันตุเทวาชลวิสเมยันตคันทปนาคาติสันตาสันติเคยังมณิวาจนังสาธุเมสนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาสาธุ16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน14เมสุธาแม่นางธรณีแม่นางคงคา ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกรูปพระองค์บัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็สิได้ขอโชคลาภวาสนาภูมิเจ้าที่เจ้าฐานวัดท่านว่าปู่ดำที่เป็นเจ้าของปัญญาของเก่าหน้าที่แห่งนี้ ลูกศิษย์ลูกหาก็สิได้ทำพิธีขอหวยให้โยมให้ FC เพิ่น ก็ขอให้ได้ขอให้ออกตามที่เพิ่นต้องการ บ่ว่าสิเป็นเลขลาวบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านก็ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้แตก3โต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 ให้ได้ให้แตก2โตบนล่าง2โตบนล่างขอให้ออกสาธุ
สา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมตตกตยะเอตตมนายเตสมนันติตกตยปิญญานิพพานาติโยโสหังโชคลาภสี่จักตาสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวเตตมนายเตสันติขอให้ออกขอให้ออกเตตมนายาอายตกตายโยเตสมกตายปิญญานิพพานายะเจโพธิยาเยสังวตันติสังวัติโยพุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมโตติเตมนายตาอายสตกตายโยเตสมนาโสตตโสเตมนายตาเตสมัตตารยามิ ธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมเทมนายาอายสกตายเตสมกตายเสสังวัตันติตกตายเตสมนายาโสตตโสวัตโยเตสังวาอายสกตายโชคลาภสนาเอสังวัติโยขอให้ออกขอให้ออกสองโตสามโตสองโตสามโตสองโตสามโตเตสกตายสกตายเตสมกตายเตสมตันติอายสกตายสังวัตันติปิญญาสุนายานิพพานปัจโยโหตุ สังฆังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะพุทธมะอาอุสมะนะมะปะทะเสนติโยโสหังกติยตตกตเยตมานยาพัฒนาทานาพัฒนาสมติโยมะอาอุอุอะมะมะนะมะอาอุจติโยเตสกตายเตสังวติโยโสหังโกตัญโยโกยัสสะยะสมันโตเตมานยาเตสังวติโยโสหังติปิญญาสุนายานิพพานปัจโยโหตุ มาเนี่ยก็มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะ โอ้ แก่ตามตัวอีหลีตัวนี้ มันเต้นใจมันเต้นอยู่เพิ่มๆอยู่ <laughs> พุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมสันติโยเตสกตายเตสวัตันติตกตายปิญญาตกตายสุญญาตายปิญญานิพพานะปัจโยโหตุสังวติโยปฏิโยนะโมพุทธาพุทธังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยประสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายเตสกตายเตสวัตันติตกตายปิญญานิพพานะปัจโยโหตุตกตายปิญญาโยเตสันติสมกตายปิญญาโชคลาภวัฒนาหวยรางวัลที่หนึ่งเตสกตายเตสวัตสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวเตสกตายขอให้ออกให้ออกให้ออกเตสกตายเตสกตายเตสมกตายเตสังวติโยสังวติอาจารย์โตกตายสมตันติปิญญาสุนายานิพพานปัจโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมโตปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมโตปฏิทิเมโตนะโมตัสสะยะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มีสมโมโมจะมีมีสมโม โมจะมีมีสมโมโมจะมีมีสมโมโมจะมีโมจะมี อ้าว
สา
สา ธุ
สาธุ
เด้อ
อ้าวรุ่นโจกน้ำกัน
พันไปคือเก่าบ่ใหญ่
บ่ถิ่มเลยเออเออคันอันใดออกนอกมันค่อยว่า
ติถิ่มเลยบ่
เออ อืม จั่งค่อย
ขอให้
เพิ่นสิให้อีกก่อนออก
ได้แหน่เด้อขอให้ออก นี่แหน่เด้อปู่เอ้ย
อืมออกแล้ว
อืม
อืม
ออกแล้ว
ออกไปเอ้า
ตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรกมาแล้ว
มาแล้วตัวแรก ออกนอกกระดาษมา
อืมออกนอกกระดาษเลย
นี่
เลข2ค่ะ
สอง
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 อืม
ตัวแรกมาแล้วสอง
ฟังแล้วบ่
ได้สองค่ะปู่
สาธุโอ้ โยกหกตัวเด้อ ตัวเดียวนี่บ่
อืมให้หน่อยตัวแท้ มาเป็นคู่กันเดะนี่
น่าได้อยู่นะ
มันก็สิบ่ได้บ่คุยติ
เออทีนี้เมื่อยหลายรอบจ้ะเนาะ
อืม
อื
<laughs>
ว่าจั่งซั้นน้อบัดทีนี้เนาะ
ม เป็นเที่ยสุดท้ายล่ะ เป็นเที่ยสุดท้ายแขนๆได้อยู่
ได้อยู่ดอก
เทื่อเดียวว่าแต่
จ้า
ยังมีโอกาสอีกสองเที่ย
อืม
รอบแรกพันได้ให้อีหลีบ่น้อ
เออคือวางซั่นเนาะ อันนั้นแม่นนอกกระดาษหรือในกระดาษเนาะบัดนี้เนาะ ในบ่ล่ะครูเนาะ ไม่โอ้
ได้สองตัวเดียวนะครับ รอบแรก
ทันไหม
เพิ่นบ่ทันได้ให้
บนอันนี้
ที่เยอะแยะว่าอยากกินกาแฟ
เออ
ตัวที่สองมาแล้ว
ศูนย์จ้ะ
ไม่อย่าไปหากวนนะ
ตัวใดตัวใด
ศูนย์นะคะศูนย์
ศูนย์ตัวที่สองมาศูนย์ โอ้ได้20แล้ว
ตัวที่สองในศูนย์
ครับ20แล้วครับ
สี่ตัววันนี้
ตัวที่สามมาแล้ว
ห้าจ้ะ
เอา
ห้า
205
205
แม่นสิวนออกตัวเก่าอยู่บ่เนาะ
มันสิเลขมันสิออกเลขใหญ่ตัวหนึ่งอยู่บ่
มันสิออกเลขลาวนี่ล่ะนี่
อืม
05ซื้อไว้อยู่
205
อืม
บอกไงไปแล้วที่นอนมัน
แม่น
จะออกเก้า
มันสิออกมื้อนี้ล่ะ
มื้อแลงนะติ
เออ
205นะครับ
อืม
ได้มาแล้ว
สักตัว
เอา
สินำเอาได้ตัวนี้ล่ะ05ตัวเดียว
โอ้ยจะนำเลย
ตัวไหน
205ใช่ไหมครับ
จ้า
ตัวไหนนะครับผม
บอกเพิ่นแหน่
05 นี่แหละจ้ะชอบ05
ชอบ05เจ๊ชอบ05นะครับ
ตัว
205
สามตัว205 ตำราวแซ่บๆเนาะวันนี้
จ้ะ
แซบ
205ค่ะ
205พูดเลขสวยนะ
205
ครับ
เอางวดก่อนเพิ่นให้สองเนาะบัดนี้เพิ่นให้สองตัวเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
อืม
โอ้ย
205 นะครับ
เอาอัน
แม่ชอบไหม
ตะไคร้รถไปลอยน้ำ
สอบ
ได้มาแล้วนะครับผมก็เป็นแนวทางเนาะ ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่นะครับแนวทาง ได้มาแล้วนะครับ รอบแรกได้2ตัวเดียวนะครับผมรอบ2ได้0กับ5นะครับ ยังไงก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขธูปปู่ก็990นะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ